ด้วยวุฒิการศึกษาถ้าจะมาถึงเหมือนผมเนี่ย ผมว่าน้อยคนอ่ะเนาะถ้าคนรู้จักสิงคโปร์ก็ต้องรู้จักมารีน่า เบย์แซนด์ไอตัวเรือบนหลังคานั่นอ่ะผมอะยก นั่นอ่ะผมอะทำ จนเป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ทุกวันนี้น่ะ โครงการสุดท้ายก่อนที่ผมจะย้ายมาที่เมืองไทยก็คือทางรถไฟลอยฟ้ากับทางด่วนสายตะวันตกตะวันออกชายแดนมาเลเซีย ผมเกิดอยู่ชายแดนไทยเขมรจังหวัดศรีเกษอยู่อำเภอขุนหาญหมู่บ้านเล็กๆตอนผมเข้าไปเรียนป.1 แล้วเนี่ยผมยังไม่มีกางเกงใส่เลย พ่อก็จะให้ผ้าขาวม้าผืนเดียวดิ้นรนไปเรียนจนได้จนจบม.3 ครั้งแรกเข้ากรุงเทพไม่ได้มาทำงานก่อสร้างเป็นกรรมกรแบกข้าวสารอยู่แถวสำโรงเหนือเสร็จแล้วก็ไปทำใหม่โรงงานเฟอร์นิเจอร์กลับไปถึงได้เริ่มเข้างาน ก่อสร้างงานของผมที่บอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ใช่งานแบกเหล็กเขาเรียกว่าเป็นงาน post tension ซึ่ง 20-30 ปีก่อนก็เป็นงานใหม่ในประเทศเราเนาะผมก็ไปสมัครตัวนี้แหละค่าแรงวันแรกเนี่ย85 บาท คือเริ่มต้นเลยก็คือสะพานไทยลาวที่หนองคายสะพานปากเซ ผมก็ไปต่อที่ฟิลิปปินส์ไปทำสนามบินนายาทรีสนามบินที่ไซง่อนโฮจิมินห์น่ะที่เมืองไทยก็เนี่ยผลงานของผมก็พวกสะพานภูมิพลไอ้พวก stay cable ที่ว่าใหญ่ๆโตๆนั่นน่ะแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมิไอ้ตัวส่วนหลังคาน่ะที่ยกหลังคาขึ้นไปนะชิ้นละ800 ตันนั่นน่ะแล้วก็ทำไอ้ตัว Airport Link อ่ะ นั่นน่ะผมทำ ส่วนมากคนจะคิดไปก่อนว่าทำงานแล้วเหนื่อยเอ้ยกูกลัวเหนื่อยเหลือเกินทำงานแล้วเหนื่อยไอ้เนี่ยต้องเหนื่อยแน่ๆทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอย่าไปคิดก่อนว่าก่อนทำเลยว่ามันจะเหนื่อย ทำก่อนทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ของเรา แล้วก็จงพอใจจงพอดีในสิ่งที่เรามีคนอื่นไม่เห็นก็ช่างเขาเหอะเดี๋ยวผลงานก็จะออกมาเอง